สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะสวัสดีค่ะที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ชื่อน้องบังครับ
น้องบางมาจากใครโคได้ครับ
กายโคเจตุนกับบีครับ
ไข่โคเจตูนกับบี้นะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ชื่อโดดเล่มซิ่งลูกเล่มตรงอสุโลลักเจ็ดครับ
โคโนตแลมซิ่งลูกแลมทองหรือว่าสุดล่อลักเจ็ดนะคะเขาอายุกี่ปีคะ
หกเจ็ดปีครับ
หกถึงเจ็ดปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ตายาเล่มตรงครับ
ลูกของเจ้าแลมทองน้องชนมากี่ครั้งแล้ว
หนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้งชนะได้มาค่ะ
รายใหญ่กับบีครับ
ชนะที่กระบี้มากี่นาทีน้องตอนนั้น
สิบนาทีครับ
สิบนาทีปีจะปิดเกมนะคะวิชาทางชนน้องเขาปรับเปลี่ยนได้เนาะ
ครับ เรื่อยๆสไตล์คลาสสิกครับ
ชนเรื่อยๆนะคะวัวทุกคูกินยากินน้ำได้ดีไหม
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
เต็มร้อยเลยครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในไส้ตาน้องคิดว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ลอยแล้วเหมือนกันผอมหิ้วผอมแทงผอมปะทะถ้าเข้าเรชนนี่คือสกิดกันได้นะคะ
ครับ ไม่ได้ครับก็ไม่ได้ที่
ยังไม่ได้เขายังไม่ใส่นะคะให้ฝากถึง เอฟ ซี ดูติดตามได้เลยค่ะ
วันที่ที่มาครูที่เจ็ดฝากมาชมมาเชียร์ทุนโลลักเจ็ดด้วยครับ
ช่วยชมช่วยแชร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นในชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
ที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอคือโคโนตแลมซิ่งลูกแลมทองหลัวสุดล่อลักเจ็ดพบกับหลังซาดเพชรศิลาชัยนะคะคุณนี้ทำการชนเป็นคู่เอกคู่ที่เจ็ดของรายการชิงเงินรางวัลกันที่ห้าแสนบาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ